ในชีวิตนี้ไม่เคยใส่ Timberland มาก่อน นี่คือ Timberland คู่แรกในชีวิตเลยที่ได้ใส่นะครับ วันนี้จะมารีวิวฉบับคนไม่เคยใส่บูทกันมาก่อนนะครับ ไปหาคำตอบกันว่ามันจะดีแค่ไหน Let's go! ทุกคนนี่คือกล่องของ Timberland นะฮะ มันจะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยส้มนะฮะ แปลกมากไม่เคยมีแบรนด์นี้มาก่อน นี่คือโลโก้ Timberland ครับ ต้นไม้ คู่ที่ผมได้มานะครับ คือ Timberland Premium นะครับ เป็น 6 inch boot เป็นบูท6 นิ้วกันน้ำเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ ราคา 11,500 นะครับ เปิดกล่องเข้ามาเป็นแบบฝาเปิดด้านบนแบบนี้ปึ๊บนะฮะ แล้วก็จะมีdetail ต่างๆนะครับ ใครมีเวลาก็ไปอ่านกันนะครับ แล้วก็มีซองห่อรองเท้าเป็นกระดาษนะครับ โลโก้ Timberland ประมาณนี้ครับกล่อง มาพูดถึงว่าทำไมผมถึงเลือก Timberland Boot ในตอนนี้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองเบื่อรองเท้าผ้าใบ คือใส่รองเท้าผ้าใบมาตั้งแต่เด็กอะวัยรุ่นจนตอนนี้ใส่มา 10-20 ปีแล้ว ก็คือก็ทักรองเท้าผ้าใบผูกเชือกนะครับ ไม่เคยใส่รองเท้าอื่นๆเลย 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเคยไปแตะพวกรองเท้าหนังคลาสสิก loafer แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่นะครับ นานๆใส่ที เพราะว่ามันไม่ได้ใส่สบายเลย แล้วก็บวกกับการแต่งตัวของเราก็ยังอิงไปทาง sneaker มากกว่านะครับ เราเลื่อน IG เลื่อนในโซเชียลมีเดียแล้วก็เห็นทุกคนชอบใส่ตามเทรนด์เนาะก็คือกางเกง baggy แล้วก็มีเสื้อ oversize บ้างวินเทจบ้าง boxy บ้าง แต่ก็จะเห็นรองเท้าคู่นี้เนี่ย เห็นแค่หัวของมันนะ สีเทาๆ แล้วก็สงสัยว่ามันเป็นบูทอะไรทำไมมันพอมันใส่กับแนวนี้มันเท่จังเลยนะครับ จนเราไปหามาก็คือเป็น Timberland Boot นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกว่าเราก็อยากจะเปิดใจตัวเองนะครับ ลองไปใส่รองเท้าแบบนี้บ้างเนาะ เพราะเราไม่เคยใส่นะครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นเหตุผลทั้งหมดว่าทำไม Timberland คู่นี้ถึงได้อยู่ในช่องของผมนะครับ ตอนนี้ 2025 พอผมได้รองเท้ามาเนี่ย ผมก็พยายามดูมันเป็นรองเท้าที่วัสดุพรีเมียมมากๆเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าเป็น Timberland พรีเมียมหรือเปล่า แล้วถ้าไม่พรีเมียมมันจะขนาดไหนนะครับ upper ของมันเนี่ยที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ย อันนี้เป็นหนัง nubuck นะครับ ให้มาดีด้วย พอผมลูดขึ้นลูดลงเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีนะครับ เพราะว่าเขาให้หนังที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ทำไมรองเท้าคู่นี้มันถึงเรียกว่าเป็นรองเท้ากันน้ำ waterproof นะครับ ปกติหนังวัวเนี่ย nubuck เนี่ยแทบกลัวน้ำตายเลยนะฮะ ด้วยความที่เขามีเทคโนโลยีนะครับ Prima Loft 400 กรัมนะครับ เป็นเส้นใยที่มีคุณสมบัติ มันจะช่วยกันน้ำนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นใส่รองเท้าคู่นี้ในเมืองร้อนก็จะไม่ร้อนเกินไป เอาไปเมืองหนาวก็จะไม่หนาวเกินไป มันมีการป้องกันทั้งร้อนทั้งหนาวได้ดีนะครับ มันอยู่balance ของมันได้ดีนะครับ มันจะอยู่ใต้หนังอีกทีหนึ่งครับ เป็นเส้นใยที่จะวางไว้ใต้หนังนะครับ มันจะกันน้ำนะฮะ แล้วมันกันน้ำได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ มันกันน้ำได้ถึงตาไก่รูที่ 4 นะครับ เพื่อนๆสงสัยว่าน้ำมันก็ต้องเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วสิ เนี่ยช่องนี้ดิ เพราะว่ามันมีการเย็บเปล่าฮะ เพราะว่าผมให้ดูลิ้นของเขาเนี่ย เขาเปิดมาสูงถึงตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ เขาเย็บมาติดมาตรงนี้เลย นะฮะ ตาไก่รูที่4 1 2 3 4เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ย น้ำมันต้องถึงรูนี้นะครับ รูนี้รูนี้ ถึงจะเข้าเท้าเราอ่ะนะฮะแต่ก็คงไม่มีใครเอาไปลุยหรอกส่วนใหญ่เขาจะต้องกันน้ำสูงขนาดนี้เพราะว่าเรื่องของต่างประเทศเขาไป ทำเหมืองหิมะอะไรเงี้ยเวลาเราจุ่มขาเข้าไปเนี่ยหิมะมันอาจจะเนี่ยถึงนี่เลยเนาะ เขาเลยกันมาครึ่งเท้าเลยครับดีมากนะครับถัดมาอีก detail หนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูครับคือเวลาเราดูไกลๆเนี่ย Timberland Boot เนี่ยมันจะมีดูมีทรวดทรงนะครับเพราะว่าเขาเดินด้ายได้โหดมากๆด้ายเนี่ยเดินเป็น ขนาดกัน4เส้นเลยนะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ คือแบบมันเย็บค่อนข้างทนทานมากๆด้วยความที่ผ้าหนังมันหนาแหละหนังมันหนาประมาณ 2.5 มิลน่ะมาดูส่วนของไอ้ตรงที่บุ เป็นหมอนบุนะครับหรือว่าหมอนข้อเท้าด้วยความที่มันเป็นรองเท้าบูทเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ย แน่นอนครับบริเวณหน้าขาเราเนี่ยอาจจะโดนถูแล้วก็ไม่สบายเกิดความไม่สบายมากอาจจะแบบโดนกัดได้บ้างนะครับเขาเลยใส่ เป็น paddle collar นะครับนุ่มมากๆหนังแท้ด้วยเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องรองเท้ากัดนะครับก็จะให้ตาไก่นะตาไก่เนี่ยมันจะไม่ใช่ตาไก่กลมๆนะครับเป็นตาไก่แบบหกเหลี่ยมคล้ายๆน็อตหกเหลี่ยมของบ้านเรานะครับแล้วก็เชือกเนี่ยเป็น workwear นะครับเชือกสักๆผูกสบายเลยแน่นนะฮะเป็นเชือกเหลืองตัดกับสีแดงเบอร์กันดี้นะครับแบบนี้เนาะไอ้ป้ายนี้ไม่ใช่อะไรนะเขาแค่ให้บอกเราว่า มันมีที่ผมบอกว่ามันกันน้ำจริงๆเดี๋ยวตอนใส่ผมก็จะเอาออกนะครับ upper ผมว่ามัน clean clean clear clear ความ iconic ของมันคือทรงของมันนี่แหละมันสวยขนาดนี้ได้ยังไงวะมาดูต่อกันที่พื้นรองเท้านะครับพื้นรองเท้าให้เป็นยางดิบเลยเป็น gum sole นะครับข้อดีของมันก็คือมันทนทานแล้วก็รับได้กับทุกสภาพผิวเลยไม่ว่าจะขรุขระจะร้อนจะเย็นอะไรเงี้ยมันทนมากนะครับยางดิบเนี่ยคือผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับยางดิบมาเยอะนะครับไอ้พวกยางพวกนี้ทนมากๆข้อที่ต้องระวังก็คือพวกพื้นเงาเงาเรียบๆกับเบื้องแล้วก็มีแบบใครทำน้ำมันหกอะไรเงี้ยผมว่าลื่นเพราะว่าดอกค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เขาไม่มีบั้งดอกเล็กๆไว้เพื่อกันหนึบอะตัวนี้มันเอาไว้เดินในส่วนใหญ่เป็นทำงาน outdoor นะครับ workwear มันไม่ใช่แบบว่ามาซอยเท้าแบบนักบาสเพราะฉะนั้นผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็มีโลโก้ Timberland ตรงนี้ แล้วพอดีวันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยผมเตรียมกางเกง Dickies มานะครับเป็น Double Knee Dickies ก็เดี๋ยวจะลอง on feet ให้ทุกคนดูว่าเมื่อเราใส่รองเท้า Timberland Boot กับกางเกง Dickies Workwear เนี่ยมันจะเข้ากันไหมนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดู on feet กันมาให้คะแนนคู่นี้กันบ้างนะครับทุกคลิปรีวิวผมจะต้องให้คะแนนทิ้งท้ายนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ base อยู่บน4หัวข้อ 1 ดีไซน์ 2 คุณภาพ 3 ความสบาย 4 ความคุ้มค่านะครับมาเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลย Timberland Boot อย่างที่บอกมันค่อนข้าง iconic นะครับถ้าเกิดถมสีดำเนี่ยทุกคนก็ยังดูออกว่าเป็น Timberland Boot นะครับผมให้ 9 เต็ม 10 ตัด 1 คะแนนเพราะว่าตาไก่ของ Timberland Boot นะครับ Timberland เนี่ยมัน มันสีทองมันสวยโอเคไม่มีเรื่องดีไซน์ผมให้แต่มันลื่น แล้วมันบวกกับช่องรองเท้าที่มันเล็กกว่าช่องอ่ะเวลาเราผูกช่องรองเท้าเนี่ยมันลื่นออกมันดีดออกนะครับผมว่ามันรำคาญเวลา รีบๆอ่ะนะฮะโอเคตัดแค่1คะแนนนะครับต่อมา คุณภาพนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นรุ่นพรีเมียมคุณภาพผมให้10 10เลยผมดูแล้วนะฮะอย่างที่บอกหนังนูบักพรีเมียมตรงนี้ก็หนังแท้ เชือกก็ดีไอตาไก่แม่งก็สีทองสวยแต่แค่ลื่น เดินได้4เส้นโอ้โหทุกอย่างมันทนมากอะแล้วก็พื้นเนี่ย ให้มาโคตรดีเอาไปเลย10 10นะครับตัวพรีเมียมหัวข้อของความสบายบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆยิ้มในมุมปากแล้วผมจะให้เท่าไหร่นะครับ บอกคะแนนก่อนแล้วกัน7เต็ม10สำหรับรองเท้าบูทถือว่าคะแนนสูงมากๆแล้วนะ เพราะว่าอะไรผมถึงให้7เต็ม10รองเท้าคู่นี้มันไม่ได้ใส่ไม่สบายอย่างที่ทุกคนคิดนะด้วยความที่พื้นมันไม่ใช่พื้นไม้แล้วมันเป็นพื้นยาง ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเรากระแทกพื้นเราก้าวขึ้นลงบันไดเนี่ยมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับมันรับแรงได้ดีผมลองใส่แล้วนะแต่ที่ต้องตัดคะแนนคือมันเป็นบูทแล้วมันน้ำหนักเยอะเวลาเราเดินเนี่ยเราอาจจะต้อง ปรับตัวนิดนึงนะครับลากรองเท้ามีน้ำหนักทรงแปลกๆหนาๆแบบเนี้ยอาจต้องใช้เวลากับมันอยู่เป็น สัปดาห์ถึงจะชินนะครับ7เต็ม10ถือว่าสูงมากๆนะข้อสุดท้ายดีกว่าความคุ้มค่านะครับราคาน้อนอยู่ที่ 11,500 บาทสำหรับตัวผมคิดว่ามันราคาสูงนะรองเท้าเกิน 10,000 บาทเนี่ยผมว่าซื้อยากนะฮะผมให้ที่ 8.5 เต็ม10นะครับคือผมไปดูราคาป้าย retail ต่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ 7-8 พันเอง พอมันเข้าไทยเข้าใจว่าสินค้านี้เป็นสินค้า import เนาะมันเข้าไทยมาขายหน้าร้านเนี่ยมันก็ต้อง มีภาษีมีการทำการตลาดทุกอย่างมันก็ต้องบวกเข้าไปเนี่ยกับรองเท้าคู่นี้ทำให้รองเท้าคู่นี้ราคาสูงถึง 11,500 บาทถ้าเกิดคู่นี้ขายได้สัก let's say แบบ 8,500 9,500 ผมว่ากำลังสวยเลยนะ แต่ก็แน่แหละฮะการที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปต่างประเทศซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปซื้อไอ้รองเท้าคู่นี้ 7-8 พันน่ะ ซื้อที่ไทยดีกว่าครับสาขาใกล้บ้านคุณ Timberland ผมว่าตอนนี้ก็เปิดหลายที่แล้วเนาะลองไปดูกันครับเดี๋ยวเวลานิดหน่อยนะครับขับรถจอดห้างแล้วไปลองนะครับได้จับ Touch and Feel ได้เห็นน้ำหนักนะครับแล้วก็ได้ลองว่า sizing เท่าไหร่นะครับพูดถึง sizing ผมลืมบอกเลยว่าคู่นี้ผมเลือกอยู่ที่ไซส์ 10 US True to Size นะไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดนะครับผมว่า character ของมันนี่แหละมันจะต้องมี roomy หน่อย เพราะว่ามันเป็นบูทเนาะตรงนี้ผูกช่องเท้าแน่นหน่อยผมว่าไปได้นะครับแต่ข้างหน้าจะ roomy นิดนึงนะครับนั่นแหละครับอย่างที่บอก ไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศนะครับก็มี Timberland ให้ทุกคนได้ลองใส่กันนะครับอย่างที่บอกไปดูกันได้ที่ Timberland สาขาใกล้บ้านเพื่อนๆนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมแปะสาขาข้างล่างแล้วกันเนาะถ้าเกิดทุกคนหาไม่เจอว่ามันคือตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับรองเท้า Timberland Boot คู่นี้น่าจะเป็นรองเท้าที่ทำให้ผมได้ตื่นเต้นอีกครั้งในปี 2025 นะครับถือว่าผมเปิดใจ ลองใส่คู่นี้แล้วนะครับ เพื่อนๆ อยากจะลองก็ลองตามกันได้นะครับไลค์แชร์ Subscribe ถ้าเกิดอยากจะดูรีวิวคู่ไหนอีกทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณที่คิดถึงกันนะครับ แล้วเข้ามาดูก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.